สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Rockman หรือ Megaman ในภาคที่ ห้า กันครับ ก่อนจะไปเริ่มรับชม อย่าลืมกดไลค์หรือติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนาย Lanchaster ด้วยนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมว่าเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ สอง เดือน หลังจากเรื่องราวในภาคที่ สี่ โลกได้กลับเข้าสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง ด็อกเตอร์ไลท์ผู้สร้างล็อก ได้มีหนึ่งคำถามที่ติดอยู่ในใจเขาตลอดมา คำถามนั้นนั่นมาจากล็อก ที่ถามด็อกเตอร์ไลท์ว่า ด็อกเตอร์ บูนั้นเป็นคนอย่างไรล่ะครับ ด็อกเตอร์ไลท์ได้แต่อ้ำอึ้งกับคำถามนี้ และในตอนนั้นเอง ด็อกเตอร์โคแซกได้ติดต่อมาว่าเขานั้นได้สร้างหุ่นยนต์สำหรับสนับสนุนล็อกตัวใหม่เอาไว้แล้ว ซึ่งเป็นหุ่นยนต์รูปแบบนกที่ชื่อว่าบีดทำให้ล็อกนั้นต้องออกเดินทางไปยังห้องแลบของด็อกเตอร์โคแซก ขณะที่คุยกับคารินก้าลูกสาวของด็อกเตอร์โคแซกอยู่นั้น ด็อกเตอร์ไลท์ได้ติดต่อฉุกเฉินมาหาล็อก แย่แล้วล็อก หุ่นยนต์ที่ชั่วร้ายกำลังออกอาละวาด แต่เรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ บูนั้นเป็นผู้นำของพวกมันในครั้งนี้ เป็นไปไม่ได้ บูคนนั้นนั่นนะจะทำเรื่องแบบนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอช่วยกลับมาที่นี่ก่อนได้ไหม ทันทีที่ได้ทราบเรื่องราวดังกล่าว ล็อกจึงได้รีบตรงดิ่งกลับบ้านไปในทันที และเมื่อถึงที่นั่น ล็อกก็ต้องพบภาพที่บูกำลังจับด็อกเตอร์ไลท์ไป ทำไมถึงทำแบบนี้บู ก่อนที่จะได้สืบหาความจริงเรื่องนี้ ล็อกนั้นต้องออกไปหยุดยั้งหุ่นยนต์ทั้งแปดหรือ Robot Master ที่บูนั้นได้ส่งมาประจำการในที่ต่างๆ เพื่อช่วยโลกให้พบกับความสงบอีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งผู้ช่วยด็อกเตอร์ไลท์ออกมาอย่างปลอดภัย ล็อกจึงจำเป็นต้องออกไปต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นเรื่องราวที่ล็อกจะต้องออกไปจัดการกับ Robot Master ทั้ง แปด อีกครั้งในภาค Rockman Fight การต่อสู้ครั้งนี้ ล็อกจะได้ด็อกเตอร์โคแซกในการ support แทนด็อกเตอร์ไลท์ อีกทั้งด็อกเตอร์โคแซกยังได้กล่าวอีกว่า ในการต่อสู้ครั้งนี้ การอาละวาดของบูสร้างความเสียหายไปมากกว่าที่ด็อกเตอร์ไวลี่เคยทำไปในภาคก่อนๆเสียอีก ระวังตัวไว้ด้วยนะล็อก บูนั้นอาจเป็นศัตรูที่เก่งกว่าทุกคนที่เธอเคยสู้มาทั้งหมดเลยก็ได้นะ เอาล่ะครับ ผมว่าเพื่อนๆ คงพอรู้พล็อตเรื่องเริ่มต้นของภาคนี้กันแล้ว ต่อไปนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับ Robot Master ทั้ง แปด ในภาคนี้กันดีกว่าครับ เริ่มต้นที่คนแรกของภาคนี้ ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม สาม Gravity Man หุ่นยนต์ควบคุมแรงโน้มถ่วง แต่ตัวของ Gravity Man นั้นมีระยะที่จำกัด ทำให้เขานั้นสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ในระยะที่จำกัดครับ อาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Gravity Hold อาวุธที่สามารถควบคุมน้ำหนักของศัตรูได้ แต่ก็มีข้อจำกัดทางด้านระยะที่สั้นด้วยเช่นกันครับ อาวุธที่ชนะทางเขาก็คือ Star Crash คนที่สอง ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม สี่ Wave Man หุ่นยนต์สำหรับบุกจู่โจมทางน้ำ ตัวของ Wave Man นั้นมีความสามารถในการปรับสภาพของน้ำได้ อาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Water Wave เป็นการสร้างเสาน้ำแรงดันสูงที่พุ่งออกมาจากพื้นในตำแหน่งของศัตรูครับ Wave Man นั้นเป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับการต่อยอดมาจาก Bubble Man ที่ได้รับการปรับปรุงให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีกว่า Bubble Man ครับ อาวุธที่ชนะทางเขาก็คือ Charge Kick คนที่สาม ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม ห้า Stone Man หุ่นยนต์อิฐบล็อกที่มีพละกำลังที่สูงมาก แต่ถ้าตัวของเขานั้นกระโดดสูงเกินไป หรือโดนการโจมตีที่รุนแรง เขานั้นจะแตกกระจายเป็นชิ้นๆ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เขานั้นสามารถควบคุมอิฐบล็อกต่างๆของตนเอง ให้กลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมได้ อาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Power Stone เป็นการควบคุมก้อนหินที่อยู่รอบตัวของเขา ให้กลายเป็นเกราะป้องกัน หรือแม้กระทั่งการโจมตีก็ได้ อาวุธที่ชนะทางของเขาก็คือ Napalm Bomb คนที่สี่ ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม หก Gyro Man หุ่นยนต์เฮลิคอปเตอร์ ที่เดิมทีแล้วเขาไม่ได้มีดีไซน์ตั้งต้นเป็นแบบนี้ แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัดที่ถูกนำไปใช้สร้างคริสตัลแมน ทำให้ตัวของเขานั้นจะต้องใช้ใบพัดแทนในการบินรูปแบบอื่นๆครับ ท่าประจำตัวของเขาก็คือ Gyro Attack เป็นการใช้ใบพัดขนาดเล็ก ที่จะสามารถบินเข้าโจมตีศัตรูได้ อาวุธที่ชนะทางเขาก็คือ Gravity Hole คนที่ห้า ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม เจ็ด Starman หุ่นยนต์สำหรับสำรวจอวกาศ ที่มีความคล่องตัวสูงเป็นอย่างมาก อาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Star Cat เป็นการสร้างกำแพงพลังงานรูปดาว ที่สามารถโจมตีหรือป้องกันก็ได้ อาวุธที่ชนะทางเขาก็คือ Water Wave คนที่หก ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม แปด Charge Man หุ่นยนต์หัวรถจักรไอน้ำ ตัวของเขานั้นเป็นหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีพละกำลังที่สูง และความเร็วที่สุดยอดอีกด้วยครับ อาวุธที่ชนะทางเขาก็คือ Power Stone คนที่เจ็ด ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สาม เก้า Napalm Man ตัวของเขานั้นเป็นหุ่นยนต์ Guardian หรือหุ่นยนต์ที่ใช้เฝ้าระวังพื้นที่สำหรับผลิตอาวุธ นาปาแมนนั้นมีพลังทำลายล้างที่สูงมาก อาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Napalm Bomb ส่วนอาวุธที่ชนะทางของเขาก็คือ Crystal Eye คนที่แปด ดี ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ Crystal Man หุ่นยนต์สำหรับสร้างคริสตัลเทียม วัตถุประสงค์แรกที่จะสำหรับสร้างคริสตัลแมนนั้นก็คือ เพื่อใช้สร้างคริสตัลเทียม มาใช้ในการหาเงิน เพื่อใช้ในการต่อยอดโครงการต่างๆ ในการผลิตหุ่นยนต์ครับ อาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Crystal Eye ลูกแก้วที่ใช้สำหรับผลิตคริสตัล อาวุธที่ชนะทางเขาก็คือ Gyro Attack เมื่อล็อกนั้นได้กำจัดหุ่นยนต์ทั้งแปดลงได้ ล็อกได้เดินทางไปยังปราสาทของบู ก่อนที่จะได้สู้กับบูนั้น บูตัวจริงได้ปรากฏตัวออกมา พร้อมฉีกหน้ากากเจ้าตัวปลอม และพบว่านั่นคือดาร์กแมน หุ่นยนต์ของดอกเตอร์ไวลี่ เจ้าเก่าประจำซีรีส์นี้ ซึ่งตัวของดาร์กแมนนั้นมีทั้งหมด สี่ ตัว แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของล็อกที่จะจัดการทั้ง สี่ ตัวนี้ลงจนได้ หลังจากที่ล็อกได้จัดการเจ้าดาร์กแมนทั้ง สี่ ลงจนสำเร็จ ดอกเตอร์ไวลี่ก็ได้ปรากฏตัวพร้อมท้าสู้กับล็อก แต่พล็อตเรื่องก็เข้าดังสูตรเดิมที่ดอกเตอร์ไวลี่ก็พ่ายแพ้กับล็อก และล็อกนั้นก็สามารถช่วยดอกเตอร์ไลท์ออกมาจนได้ และนั่นเองก็เป็นเรื่องราวของร็อคแมนในภาค ห้า ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับการห่างหายกันไปเกือบเดือนสำหรับซีรีส์นี้ แต่ถ้ามีโอกาสผมก็อยากรีบทำซีรีส์นี้ออกมาให้ครบทุกภาคอย่างแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ